รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 13 ค่ะจะเจอกับดิฉันแอมเวจิรภารีธานคนดีคนเดิมมาประจำการที่รายการ Auto Life TV ทุกวันจันทร์ 4 ทุ่มครึ่งค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังหาที่พักผ่อนช่วงปลายเดือนเมษายนแอมเองขอแนะนำสถานที่แห่งนี้เลยค่ะกับชิงอริงอริงถ้าใครมานอกจากเราจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆแล้วนะคะอาหารการกินโอ้โหเรียกได้ว่าขนมาทุกอย่างเลยดีกว่าใครสายคอนเทนต์ใครสายกินห้ามพลาดนะจ๊ะชิงอริงอริงย้ำว่าถ้ามานะง่ายสุดๆค่ะ Search Google Map พิมพ์ว่าชิงอริงอริงมีที่จอดรถคอยบริการการเดินทางก็สะดวกมากๆเลยส่วนวันนี้รายการ Auto Life TV น้องแอมมีอะไรมาฝากมาดูพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราคุยกันถึงค่าย ISUZU กับการจัดงานนโยบายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ทั้งในระดับโลกและระดับประเทศค่ะ ในช่วงของ Auto Life Event จะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ สัปดาห์นี้มีการจัดกิจกรรมหรือว่าเปิดตัวอะไรกันบ้างอย่าพลาด ในช่วงของ Auto Life Knowledge เช่นเคยค่ะคุณผู้ชม เทคโนโลยีต่างๆในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะรวมไปถึงทริคดีๆมาเอาใจคนรักรถอีกด้วย โอ้โหคุณผู้ชมคะในช่วง Auto Life on Tour วันนี้นะคะพี่นกศักดิ์นรงค์ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถ SUV พลังงานไฟฟ้า 100% อย่าง Honda EN1 กับการเดินทางไม่ไกลไม่ไกลค่ะจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายกติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้าในตอนนี้พักชมสิ่งน่าสนใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก MAZDA CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ New MG4 Electric Icon
ในช่วงของ Auto Life Society อยู่กับพี่นกสันรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอม สวัสดีครับคุณผู้ชม
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยถึงค่าย ISUZU ค่ะ มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็ทราบมาว่าทาง ISUZU เองค่ะ ได้ลุยผลิตรถปิกอัพ EV อย่าง ISUZU D-Max รายละเอียดต่างๆ จะมีอะไรบ้างนั้นวันนี้พี่นกสันรงค์มีข้อมูลดีๆมาฝากเยอะเลยค่ะพี่นก
ครับผมก็ต้องบอกว่าในช่วง ปีนี้ปีหน้านะครับจริงๆก็ก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะค่ายญี่ปุ่นหลายๆค่ายเนี่ยนะครับก็มีการ มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในเรื่องของแน่นอนครับ มันเป็นเรื่องของรถพลังงานไฟฟ้านะครับรถ EV รถPHEV Plug-in Hybrid รวมถึงรถ Hybrid นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์ ICE ล้วนๆเนี่ยก็ มันก็จะกลายเป็นการแข่งขันที่ลำบากแล้วนะครับก็ต้องมีการขยายเส้นทางไปสู่เรื่องของพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
ISUZU เนี่ยก็มุ่งหน้าสู่ทางนี้อยู่แล้วโดยในเดือนที่ผ่านมาคือเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มี งานแถลงข่าวพร้อมกับ เป็นงานที่จัดแสดงความเป็นกลางทางคาร์บอนของค่าย ISUZU เลยนะครับโดยจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับต้องบอกว่า
อืม
ISUZU เนี่ยเขา ใช้เงินเยอะมากนะในเรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับโดยใช้เงินถึง1ล้านล้านเยนนะครับหรือประมาณ
โอ้โห
240,000 ล้านบาทสำหรับการวิจัยแล้วก็พัฒนาภายใต้ปีงบประมาณปี 2573 เนี่ยเพื่อดำเนินการเรื่อง ปฏิรูปทางดิจิทัลเกี่ยวกับความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วก็โลจิสติกด้วยนะแล้วก็เป็นการสร้างศูนย์พัฒนาและทดสอบยานยนต์ไฟฟ้าภายใต้ชื่อ The Earth Lab ภายในปี 2569 นะครับซึ่ง การเดินหน้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนของ ISUZU นะครับก็อยู่ภายใต้นิยามคุณค่าของผลิตภัณฑ์ไว้3ประการได้แก่ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ความเป็นมิตรกับผู้ใช้รถเนี่ยอันนี้ดีนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือและความต่อเนื่องในการดำเนินงานนะครับ
อืม
โดยในจำนวนเงินเป็นเงินไทยนะ 240,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับสำหรับ ก้อนนี้เนี่ยก็จะใช้ในประเทศไทยนะครับมูลค่ากว่า 32,000 ล้านบาทนะครับ เพื่อใช้ในการเตรียมความพร้อมของอาคารนะครับเครื่องจักรแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเพื่อเตรียมผลิตรถยนต์ปิกอัพไฟฟ้า
ค่ะ
ISUZU D-Max นะครับแล้วก็ ISUZU D-Max Highlander MHEV 4 ประตูในประเทศไทยครับผมซึ่งในงานนี้เนี่ยทาง ISUZU ก็นำรถมาจัดแสดงถึง 4 รุ่นนะครับทั้ง 4 รุ่นเนี่ยก็เป็นรถที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ2รุ่นจะเป็นรถปิกอัพนะครับแล้วก็อีก 2 รุ่นเป็นรถบรรทุกนะครับ
ค่ะ โดยในรุ่นแรกค่ะคุณผู้ชมจะเป็นรถปิกอัพไฟฟ้าต้นแบบอย่าง ISUZU D-Max ค่ะ รถปิกอัพ 4 ประตู ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะคะกับรถปิกอัพเครื่องยนต์ดีเซล โดยรถปิกอัพไฟฟ้าต้นแบบ ISUZU D-Max นะคะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นนี่พี่นกเตรียมมาแล้ว
ครับผมก็คือในส่วนของ ISUZU D-Max EV Concept นะครับฐานพื้นฐานของเขาก็คือ ISUZU V-Cross นั่นเองนะครับดังนั้น เขาเป็นการนำ ISUZU V-Cross มาใส่แบตเตอรี่นะเราพูดกันง่ายๆเลยนะซึ่งแบตเตอรี่ก็มีขนาดใหญ่นะแล้วก็มี พละกำลังสูงพร้อมกับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว แรงบิดรวมกันเนี่ย325 นิวตันเมตรเลยนะครับที่สำคัญคือเขาจะผลิตที่โรงงาน
ว้าว
ISUZU สำโรงที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
มาที่รุ่นที่ 2 บ้างค่ะคุณผู้ชมกับรถปิกอัพ ISUZU D-Max Highlander MHEV 4 ประตูค่ะ ซึ่งเป็นการทำงานนะคะ ร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบค่ะ กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ซึ่งแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 48 โวลต์นะคะ มาเสริมกำลังขับเคลื่อนให้กับเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power เพื่อลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ ในการออกตัว รวมถึงยังช่วยลดเรื่องของการสั่นสะเทือนในจังหวะสตาร์ทเครื่องยนต์ และช่วยลด CO2 อีกด้วยค่ะ
มาที่คันที่ 3 นะครับ คือรถบรรทุกไฟฟ้า ISUZU Elf EV นะครับ ซึ่งเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่นะ ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับรถบรรทุกเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โดยเปิดตัวในโลกครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนมีนาคมนะครับ ปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาเทคโนโลยีการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ ทั้งยังสามารถเลือกแบตเตอรี่ในการสับเปลี่ยนได้ตั้งแต่ 2-5 ก้อนนะครับ เพื่อความเหมาะสมกับระยะเวลาการขนส่งครับ
อ่ะและคันสุดท้ายของผู้ชมกับรถบรรทุกไฟฟ้าขนาดกลางเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งเหมาะกับการใช้เขาบอกว่าบรรทุกขนาดหนักเลยสามารถเติมเชื้อเพลิงได้รวดเร็วค่ะ
ครับ
ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ เป็นการเพิ่มตัวเลือกให้กับรถบรรทุกในตลาด แล้วก็ตอบรับกับความต้องการในยุคที่ตอนนี้ISUZUชัดเจนมากคือยุคสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนั่นเองค่ะพี่นกเขาแบบล้ำจริงๆ
ครับผม
หลาย ๆอย่างนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกศักดิ์นรงค์มากๆขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับผม
คุณผู้ชมคะไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณนันทวัฒน์ ศรีวรัตน์อัชกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ เป็นประธานในการประกาศผลรางวัลรอบชิงชนะเลิศกิจกรรม Campus Challenge ครั้งที่ 8 ประจำปี 2023 ภายใต้โครงการ TOYOTA ถนนสีขาว เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถและศักยภาพของตนเองอย่างสร้างสรรค์ รวมถึงการก่อให้เกิดการรับรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนของคนรุ่นใหม่ ร่วมสร้างรอยยิ้มและลดการสูญเสียแก่สังคมไทย ณ TOYOTA Alive บางนา สำหรับ Campus Challenge 2023 ได้เริ่มดำเนินการในเดือนตุลาคม 2566 โดยมีโจทย์การวางแผนประชาสัมพันธ์สร้างความปลอดภัยทางถนนในสถานศึกษา ภายใต้แนวคิดมาร่วมคิดสิ่งใหม่เล่นใหญ่ให้โลกจำ โดยมีนิสิตนักศึกษาส่งผลงานเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น 1,554 ทีม และได้คัดเลือก 10 ทีมสุดท้ายไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่ละทีมได้รับทุนสนับสนุน 21,000 บาท เพื่อใช้ในการจัดทำโครงการประชาสัมพันธ์ความปลอดภัยทางถนนในสถานศึกษาเป็นระยะเวลา 1 เดือน และในรอบชิงชนะเลิศ ทั้ง 10 ทีมได้นำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการเพื่อคัดเลือกผู้ชนะเลิศ โดยมีรางวัลสำหรับทีมชนะเลิศเป็นทุนการศึกษา 100,000 บาทและโล่รางวัล พร้อมทั้งไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงโอกาสสัมภาษณ์ฝึกงานที่บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดหรือบริษัทในเครือพันธมิตร ส่วนรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้รับทุนการศึกษา 80,000 และ 50,000 บาท และโล่รางวัลตามลำดับสำหรับผลการตัดสิน Campus Challenge 2023 ภายใต้โครงการ TOYOTA ถนนสีขาวมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ Mitsubishi Motors ประเทศไทย จัดกิจกรรมพิเศษ Mitsubishi Motors Shine Mascots มอบประสบการณ์สุด Exclusive ให้กับเยาวชนที่ชื่นชอบฟุตบอล ในการร่วมจูงมือนักบอลลงสู่สนามก่อนเริ่มเกม และชมการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญเมืองทองยูไนเต็ดพบพีทีประจวบณสนามทันเดอร์โดม โดยเยาวชนซึ่งมีอายุระหว่าง 6-10 ปีที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ประกอบด้วยบุตรของผู้ใช้รถยนต์มิตซูบิชิและพนักงานบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัดจำนวน 22 คน โดยแบ่งเป็นเด็ก 11 คนที่ได้จูงมือนักเตะของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและอีก 11 คนจูงมือนักเตะของสโมสรพีทีประจวบ โดยทั้งหมดสวมใส่ชุดนักเตะที่มีโลโก้ของมิตซูบิชิลงสู่สนามก่อนเริ่มการแข่งขัน ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 กิจกรรม Mitsubishi Motors Shine Mascot ในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 และถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมพิเศษของ Mitsubishi Motors ประเทศไทย ภายหลังจากการประกาศเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันครับ
Auto Like Knowledge.
Ford Mustang รถสปอร์ตในตำนานเริ่มต้นทศวรรษที่ 7 อย่างสวยงาม ทะยานสู่ตำแหน่งรถสปอร์ตขายดีเป็นอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกา และยังคงครองตำแหน่งรถสปอร์ตที่ขายดีที่สุดในโลกมายาวนานกว่า 10 ปี ด้วยสถิติการส่งมอบรถกว่า 95,000 คันภายในปี 2023 ทำให้ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา Ford ได้ส่งมอบรถ Ford Mustang ให้แก่ลูกค้าทั่วโลกรวมแล้วเกือบ 1 ล้านคัน โดยในโอกาสครบรอบ 60 ปีของ Mustang Ford Motor Company ได้ใช้เวทีงาน New York Auto Show เปิดตัวโลโก้พิเศษ สีแดง Vermilion Red และสีดำ Bohemian Black ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากโลโก้ที่กระจังหน้าและฝาครอบดุมล้อของ Mustang ที่เปิดตัวครั้งแรกในงานนิทรรศการโลกปี 1964 โดยในเดือนเมษายนนี้ Ford Mustang จะสร้างตำนานบทใหม่อีกครั้งด้วยการเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปี ณ สนามแข่งรถชาร์ลอตมอเตอร์สปีดเวย์ซึ่งภายในงาน Ford เตรียมจัดแสดง Ford Mustang รุ่น Limited Edition ฉลองครบรอบ 60 ปี ให้เจ้าของและแฟน Ford Mustang ที่เข้าร่วมงานได้สัมผัสเป็นครั้งแรก พร้อมพานักแข่งทีม Ford Performance มาพบปะกับแฟนๆ และยังนำสุดยอดรถแข่งไฟฟ้าอย่าง Ford Mustang Mach-E 1400 มาจัดแสดงพร้อมกับรถแข่ง Ford Mustang ทั้ง line-up นอกจากนี้ยังมีมุมชุดแต่งสำหรับ Ford Mustang โดยเฉพาะ รวมไปถึงนิทรรศการจากแบรนด์พันธมิตรอย่าง RTR p e c a l o และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายครับ บริษัท NISSAN มอเตอร์จำกัด แนะนำ NISSAN Heritage Car and Safe Drive Studio แพลตฟอร์ม Multiverse ภายใต้นวัตกรรมใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อให้ความรู้แก่ผู้เข้าชมเกี่ยวกับความปลอดภัยในการจราจร ขณะเดียวกันก็มอบโอกาสพิเศษในการตอบโต้กับรถยนต์รุ่นดังในตำนาน ซึ่งโครงการนี้พัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยชั้นนำและห้องปฏิบัติการสร้างอนาคตความปลอดภัยด้านการจราจร ตอกย้ำความมุ่งมั่นของ NISSAN ในการยกระดับการศึกษาด้านความปลอดภัยในการจราจรผ่านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สตูดิโอแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ 90 ปีของ NISSAN ซึ่งเริ่มในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีรถยนต์ที่โดดเด่น 3 รุ่นจากอดีตของ NISSAN ทั้ง NISSAN Silvia Q NISSAN Skyline 2000 GTXE และ Datsun Fairlady SPL 213 ซึ่งมีองค์ประกอบเสมือนจริงสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน สะท้อนถึงยุคสมัยของรถยนต์แต่ละรุ่น การตั้งค่าเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นฉากหลังสำหรับสร้างโอกาสในการถ่ายภาพและวิดีโอเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการโต้ตอบที่ผู้เข้าชมสามารถมีส่วนร่วมกับมินิเกมและกิจกรรมต่างๆ ที่ให้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยของการจราจรอีกด้วยครับ เนต้าแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน โดยบริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัด เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกที่ผ่านมาว่าเนต้ามียอดจดทะเบียนกว่า 2,800 คัน เติบโตขึ้น 12.1% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านมา ซึ่งมียอดจดทะเบียนที่ 2,502 คัน และสามารถครองส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ 13% สำหรับยอดจองรถในงาน MOTOR SHOW ที่ผ่านมา เนต้ามีตัวเลขอยู่ที่ 1,618 คัน ทั้งนี้เนต้าจะเร่งดำเนินการส่งมอบเนต้า V2 ให้กับลูกค้าโดยเร็วที่สุด และกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมเปิดตัว Neta X สู่ตลาดประเทศไทย ด้วยราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้สำหรับ Neta X เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% สไตล์ Compact SUV โดดเด่นด้วยดีไซน์มาพร้อมพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง ตอบสนองไลฟ์สไตล์ความบันเทิงของคนรุ่นใหม่ และฟังก์ชันการใช้งานด้วยระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ ให้ระยะทางในการขับขี่ที่ไกลถึง 500 กิโลเมตร ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถจองได้แต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour อย่าพลาดเลยคุณผู้ชม เพราะวันนี้ค่ะ พี่นกอยู่กับรถ SUV พลังงานไฟฟ้า 100% อย่าง Honda EN1 ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Motor Show ไปหมาดๆ พร้อมกับเปิดให้เช่าผ่านผู้ประกอบการรถเช่า วันนี้ค่ะ พี่นกจะพาไปสัมผัสกับสมรรถนะของรถ SUV พลังงานไฟฟ้าคันนี้ กับการเดินทางไม่ใกล้ไม่ไกลคุณผู้ชม จากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายกไปชมเลยค่ะ
AutoLike on Tour.
มีเงินก็เป็นเจ้าของไม่ได้นะครับสำหรับ Honda EN1 คันนี้นะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาเปิดให้กับบริษัทเช่ารถที่ทำธุรกิจเช่ารถได้เป็นเจ้าของนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถคันนี้นะครับก็ต้องเช่าจากบริษัทต่างๆทั้งหมด 12 บริษัทที่ Honda ทำ contract ไว้นะครับและสำหรับ Honda EN1 คันนี้นะครับนี่คือรถ SUV พลังงานไฟฟ้า 100% คันแรกที่ประกอบจากโรงงานในประเทศไทยนะครับต้องถือว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจมากนะครับโดยรถคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับจากแบตเตอรี่ขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาวนะครับแรงม้าที่ให้มาคือ 204 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดออกมาอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรครับเคลมระยะทางการวิ่งอยู่ที่ 500 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC นะครับถ้าขับจริงก็อยู่สักประมาณสัก 400 กิโลเมตรก็น่าจะได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปกับรถคันนี้นะครับกับระยะทางอยู่สักประมาณ 220 กิโลเมตรนะครับจากกรุงเทพนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ไปกลับนะครับรูปแบบการเดินทางรวมถึงสมรรถนะและรายละเอียดของรถคันนี้จะเป็นยังไง ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Auto Life on Tour ครับ ก็ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาระยะทางประมาณสัก 40 กิโลเมตรนะครับจากที่ Honda บางชันนะครับตอนนี้มาอยู่บนถนนรังสิตนครนายกสาย 305 นะครับก็ รถติดพอสมควรนะครับแบตเตอรี่จาก 94% เนี่ยนะครับลงมาอยู่ที่ 86% นะครับแล้วก็ระยะทางวิ่งลงมาอยู่ที่ 335 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่น่า สนใจก็คือในเรื่องของการขับขี่แล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ยต้องบอกว่า Honda EN1 เขาออกแบบได้ สวยงามแล้วก็มีความ เขาเรียกสุขุมนุ่มลึกคือใช้โทนสีดำนะแล้วก็เดินด้วยได้ สีขาวพร้อมกับสีน้ำเงินสีฟ้านะครับแสดงถึงความเป็นรถ EV นะ รวมถึงในส่วนของการออกแบบพื้นที่ต่างๆเนี่ยผมถือว่าเขาออกแบบได้ดี การชาร์จอันนี้น่าสนใจคือ การชาร์จเนี่ยของเขาเป็น CCS2 นะครับ Combo เนี่ยนะครับก็ชาร์จได้จากด้านหน้านะครับ มีจุดเด่นก็คือเรื่องของความสะดวกปักหัวเข้าไปปุ๊บชาร์จได้เลยนะครับ เอาล่ะผมย้อนไปพูดถึงเรื่องของการขับขี่นิดนึงเพราะว่ารู้สึก feeling ขับมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือความนวลของการขับขี่คือรถคันนี้ไม่ได้กระโชกโฮกฮากไม่ได้มีความรู้สึกว่าดุดันเลย มาคุณผู้ชมครับก็มาลองอัตราเร่งใน ระดับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยเขาเคลมอัตราเร่งไว้ที่ 7.7 วินาทีนะครับซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งไม่ใช่คู่แข่งเลยเทียบกับรถ EV หลายๆค่ายเนี่ยก็ต้องถือว่าไม่ได้เร็ว เทียบกับเขานะครับแต่ผมถือว่าเป็นอัตราเร่งที่น่าจะอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับคือไม่ได้ปูดปาดอะไรมากมายไปลองกันดู โอ้โห ร้อยแล้ว นะครับส่วนเรื่องของ top speed ของรถคันนี้นะครับเขาเคลมไว้ที่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งในช่วงที่เราขับมาเนี่ยมีจังหวะที่รถโล่งๆเนี่ยก็ลองเหยียบ ดูนะพักเดียวนะแป๊บเดียวนะครับก็คือได้อยู่ที่169 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น ความเร็วในระดับสูงที่ สามารถควบคุมรถได้นะครับเพียงแต่ว่า โดยการใช้งานจริงเราก็จะอยู่ประมาณสัก100ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ใส่มาในรถคันนี้ครับอย่างที่เราคุยกันก็คือเรื่องของ Honda Sensing เนี่ยมาเต็มพอสมควรนะคือมีเรื่องของระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับระบบดึงกลับอัตโนมัตินะครับแล้วก็เตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัวเนี่ยก็ใส่เข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของ Blind Spot ก็มีนะครับขาดแต่ Around View Monitor ก็คือกล้องรอบคันนะครับซึ่งนั่นแหละคือเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ HONDA ให้กับผู้บริโภคในส่วนของ Honda EN1 ครับคุณผู้ชม ก็คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับโดยระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมดเนี่ยถึงตรงนี้เนี่ย117 กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้ไปคือตอนที่เราออกจาก ที่ HONDA เนี่ยนะครับแบตเตอรี่ในรถมีอยู่ 94% นะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยเหลืออยู่ 63% เท่ากับเราใช้ไปอยู่ 31% นะครับกับ ระยะทาง 117 กิโลเมตรนะครับคิดไปแล้วนะครับเท่ากับว่า ถ้าแบตเตอรี่เติมเต็ม 100% เนี่ยกับการขับขี่บนเส้นทางต่างๆที่เราขับมาโดยรายละเอียดต่างๆที่เราขับมากับการนั่ง2คนพร้อมกับสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยนะ อากาศร้อนๆอย่างนี้แอร์ทำงานตลอดเวลานะครับรถคันนี้จะวิ่งได้อยู่ระยะทางอยู่ประมาณ400 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งครับซึ่ง สำหรับผมถือว่าเป็นระยะทางที่โอเคเลยนะเพราะว่ามาตรฐาน NEDC เขาเคลมไว้อยู่ที่500 กิโลเมตรที่ผมบอกนะครับดังนั้นถ้าได้400 กิโลเมตรกับการวิ่งด้วย condition เท่านี้เนี่ยถือว่าโอเคเลย กับภาพรวมของ HONDA EN1 นะครับในแง่ของรูปร่างภายนอกนะครับผมถือว่าเขาออกแบบได้สวยงามนะคือเป็นสไตล์ของ HONDA เลยคือไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบ วิวิสมาหลาแบบรถของจีนนะครับแต่สิ่งที่เขาให้มาต่างๆเรื่องของรายละเอียดภายนอกและภายในนะครับและที่สำคัญคือเรื่องของ การให้ฟังก์ชันเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆนะถือว่าให้มาในระดับที่โอเคเลยนะครับจุดเด่นของเขาก็คือความนวลของเรื่องของการขับขี่คือไม่ได้แบบปรูดปราดอะไรมากมายนะครับแต่สิ่งที่ให้มาก็คือความนิ่มนวลความพอดิบพอดีทั้งเรื่องของการขับขี่เรื่องของช่วงล่างนะครับเรื่องของอรรถประโยชน์อะไรต่างๆนะครับดังนั้นสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการใช้รถ EV ที่เป็นแบรนด์ HONDA นะครับแนะนำว่าลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของ HONDA ไปดูว่ามีใครให้เช่าบ้างนะครับแล้วลอง นำรถคันนี้มาลองขับดูนะครับแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ย สมรรถนะรายละเอียดของรถคันนี้มีความน่าใช้แล้วก็มีความน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับ HONDA EN1 คันนี้ครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
โอ้โฮ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าทุกมุมไม่ว่าจะบริเวณโซนข้างหน้าหรือโซนข้างในและแม้แต่ตรงนี้ค่ะถ้าช่วงเย็นๆหน่อยแอมว่าบรรยากาศต้องดีมากๆเลยคุณผู้ชมแล้วย่านนี้นะคะถ้าใครมาก็จะเป็นสายนั่งชิลสาย hang out คือมาครบจบที่ชิงอริงอริงเลียบคลองทวีวัฒนาตรงข้ามกับสนามหลวง2ค่ะและฝากติดตามค่ะทุกแพลตฟอร์มทางออนไลน์ออฟไลน์ของเราเรามีทั้งทางโซเชียลเช่นนะคะ Facebook Auto Like TV ค่ะไปกดไลค์กดแชร์กันได้ YouTube ค่ะช่องทางของเรากับช่อง Auto Like TV Channel เว็บไซต์ autoliketv.com และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ TikTok Auto Like TV ไปกดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดแชร์คอมเมนต์กันได้เลยค่ะเราจะมีคลิปต่างๆข้อมูลดีๆในวงการยานยนต์มาอัปเดตแน่นอนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะชุดพิธีกรสวยๆน่ารักน่ารักจากแบรนด์ลามิยอนมากๆฝากไว้ด้วยค่ะเรื่องราวดีๆของรายการ Auto Like TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ